สวัสดีค่ะ เมย์ค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบสี่ แล้วค่ะ มีปัญหาเรื่องน้ำหนักแล้วก็สัดส่วนค่ะ เนื่องจากว่าเป็นคนกินเก่ง ทานทั้งมื้อดึก แล้วก็ทานบุฟเฟ่ต์อีกต่างหาก สัดส่วนเลยออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ จนตอนนี้รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนตัวเอง อยากมีหุ่นสวยหุ่นดีแบบคนอื่นเขาบ้าง เลยลองศึกษาข้อมูลดูค่ะ จนไปพบกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง B5 ค่ะ B5 หลายคนบอกว่าดี เห็นผล เห็นผลเร็ว ทำให้สัดส่วนลงด้วยอะค่ะ เลยอยากจะลองดู เดี๋ยวลองดูนะคะว่า B5 จะช่วยเมย์ได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสัดส่วนก่อนเริ่มทาน B5 กันก่อนนะคะ มาดูน้ำหนักนะคะ ก่อนเริ่มทาน B5 ค่ะ
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม B5 ผลิตจากสารสกัดธรรมชาติ หก ชนิด หนึ่ง ยับยั้งการเกิดไขมันใหม่ สลายไขมันเก่า สอง ช่วยลดความอยากอาหาร ทำให้รู้สึกอิ่มนานขึ้น สาม ช่วยเร่งการเผาผลาญไขมัน สี่ ช่วยสร้างกล้ามเนื้อและกระชับสัดส่วน ห้า ช่วยล้างสารพิษในร่างกาย
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทาน B5 กันเลยนะคะ ตัวกล่องเป็นสีเขียวนะคะ แล้วเหลือรอดูผลกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสัดส่วนและน้ำหนักของเมย์หลังจากที่ทาน B5 ไปแล้ว หกสิบ วันกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเปลี่ยนแปลงของเมย์ภายในระยะเวลา สอง เดือน เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยใช่ไหมคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเมย์เป็นคนที่อ้วนตั้งแต่เด็ก ไม่เคยคิดเลยค่ะว่าจะมารู้จักคำว่าผอมในวันนี้ เพราะว่าเป็นคนกินเก่งค่ะ มีความสุขกับการกินไปวันๆไม่แต่ก็ไม่ได้มีความมั่นใจนะคะ หาเสื้อผ้าใส่ยากมาก ใส่ชุดอะไรก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นใจไม่สวยเหมือนคนอื่นเขา B5 ช่วยเปลี่ยนเมย์ได้จริงๆค่ะ ไม่ใช่แค่น้ำหนักลงนะคะ สัดส่วนยังลดลงอีกด้วยค่ะ หาเสื้อผ้าใส่ง่ายขึ้น ใส่ชุดไหนก็รู้สึกว่ามั่นใจ แถมสุขภาพยังดีขึ้นด้วยนะคะ เมย์เชื่อนะคะว่า B5 สามารถเปลี่ยนให้คุณเป็นคนใหม่ได้ เหมือนอย่างที่ B5 เปลี่ยนให้เมย์เป็นคนใหม่ ขอบคุณ B5 นะคะ ที่ทำให้เมย์มีวันนี้ค่ะ